อยากให้พวกเราได้ไปชมกันนะคะอันนี้เป็น ลูกมัลเบอรี่นะคะ ของสวนเรานะคะมีทั้งหมด4ต้นนะคะกำลังออกลูก นะคะรุ่นต่อไปนะคะ รุ่นต่อไปกำลังออกลูกมานะคะ อีกไม่นานก็คงจะได้เห็นนะคะว่า ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของ มัลเบอรี่นะคะอันนี้ต้นแรกนะคะ ต้นที่สองก็ดกพอๆกันค่ะ นะคะลูกดกมากนะคะ เราเพิ่งเก็บไป ผลผลิตรุ่นที่ ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวานเป็นรุ่นสุดท้ายที่เราเก็บนะคะล็อตสุดท้ายที่เก็บไปเมื่อวานก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ นี่ เห็นไหมคะนี่คือ ผลผลิตที่กำลังออกใหม่นะคะ ลูกโตขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย นะคะของเราลูกจะโตขนาดนี้นะคะในส่วนของ ลูกใบในเรื่องของลูกหม่อนนะคะหรือมัลเบอรี่นะคะของเราเป็นพันธุ์เชียงใหม่60ค่ะ เก็บไว้ได้หลายกิโลนะคะสำหรับรุ่นที่แล้ว นะคะเราเก็บใส่ ตู้เย็นไว้นะคะเอาบางส่วนเอามาทำ แยมมัลเบอรี่ นะคะนี่สวยมากนะคะ